กิจกรรม Smart Next Gen Ford Workshop นะคะในวันนี้เป็นกิจกรรมที่ Ford จัดขึ้นเพื่อให้สื่อมวลชนได้มีโอกาสสัมผัสกับเทคโนโลยีล่าสุดนะคะในรถยนต์ Ford รุ่นใหม่นะคะไม่ว่าจะเป็นรถ Ford Ranger รถ Ford Everest นะคะซึ่งเป็นรถ Generation ใหม่ของ Ford Ford ยังนำเสนอนวัตกรรมเทคโนโลยีที่เป็นตัวช่วยให้การใช้งานรถมีความราบรื่นสนุกสนานและก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เทคโนโลยีที่เราพูดถึงในวันนี้ก็คือแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า FordPass ค่ะ สื่อมวลชนยังมีโอกาสได้ทดสอบการใช้งานรถใน station ต่างๆด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็น station Smart Work นะคะการใช้งานรถเพื่อการเป็นรถเพื่อการทำงานนะคะ Smart Play นะคะรถที่เป็นฟังก์ชันเพื่อการท่องเที่ยวนะคะ Smart Feature เทคโนโลยีทันสมัยที่ในวันนี้นะคะเรานำเทคโนโลยีการถอยจอดแบบอัตโนมัตินะคะมาให้สื่อมวลชนได้ทดสอบกันและอีก station หนึ่งคือ Smart Service นะคะโชว์ให้เห็นว่ารถ Mobile Service หรือว่ารถให้บริการเคลื่อนที่ของ Ford ที่ไปให้บริการนอกสถานที่เนี่ยมีความสามารถมากๆเลย
ฟอร์ดได้โชว์ว่ารถคันนี้มันไม่ใช่แค่เป็นรถอย่างเดียวแต่ว่ามีการออกแบบที่ใส่ใจโดยเฉพาะตัวฝากระโปรงท้ายครับที่มีฟีเจอร์อย่างตัว hands-free เนี่ยก็ถือว่าทำให้มันสะดวกสบายมากขึ้น
อย่างเปิดฝาท้ายมาเมื่อกี้นะคะ ก็จะมีที่วางแก้วด้วย มีไม้บรรทัดอย่างช่างไม้ที่เขาบอกว่าคนที่ขับกระบะก็อาจจะมีแบบการวัดนู่นนี่นั่นไว้เยอะอะค่ะ ก็รู้สึกว่ามันตอบโจทย์กับผู้ใช้งานมากๆ
อ๋อก็คือปกติเนี่ยใครที่ขับรถใหญ่อย่างเงี้ยครับต้องบอกเลยว่ามันมีมุมอับเยอะ แต่ว่าเทคโนโลยีถอยจอดของ Ford เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกแก้ปัญหานี้pain point นี้หายไปเลยเหมือนมีนักแข่งรถมาถอยให้
โอ้โห
โอ้โห แบบนั้นเลย
การนัดคิวเพื่อเข้าตรวจเช็คสภาพ หรือว่าการนัดคิวเพื่อให้รถมารับก็รู้สึกว่าใช้งานได้จริง
ผมว่าไม่มีกระบะรุ่นไหนที่มีจอใหญ่มากขนาดนี้ เทคโนโลยีแบบเยอะมากขนาดนี้มาก่อน
แค่moonroof อย่างเดียวพาสาวไปนอนดูดาวด้วยกันนี่แจ่มครับผม
สนุก smooth smart ค่ะ
ดีไปมุ้ย
ล้ำสุดหรู
Smart Next Gen ครับ
เรียกว่าเป็นการพัฒนาประสบการณ์ใช้งานโดยรวมที่ไม่ใช่แค่เพียงตัวรถที่ดีเยี่ยมเท่านั้นนะคะ แต่ว่าการใช้งานในแต่ละวันการใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน FordPass เนี่ยยังทำให้การเป็นเจ้าของรถ Ford Generation ใหม่ไม่ว่าจะเป็น Ford Ranger Ford Everest หรือ Ranger Raptor เนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ